สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่วีนะคะ วันนี้แม่วีจะพาคุณผู้ชมมาดู ดอก ต้นว่านนะคะ รวยไม่รู้เลิกนะคะ ต้นรวยไม่รู้เลิกนะคะ ก็เป็นไม้มงคลนะคะ พร้อมวิธีทำให้ดอกออกดอกตลอดปีนะคะ ปลูกแล้วรวยนะคะ ต้นรวยไม่รู้เลิกนะคะ ก็จะปลูกแบบ การแตกหน่อ หรือแบบปักชำก็ได้นะคะคุณผู้ชม ส่วนมากก็จะชอบดินร่วนนะคะ ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ เสริมโชคลาภให้กับผู้ปลูกนะคะ ยิ่งออกดอกเยอะนะคะ นี่ค่ะออกดอกเยอะนะคะ อันนี้ก็ จะออกหลายดอกแล้วแต่ว่า ก็ยุบไปแล้วมั่งนะคะ แล้วก็จะออกมาอีกนะคะคุณผู้ชมตลอดปีนะคะ ยิ่งออกดอกเยอะนะคะก็ยิ่งมีโชคนะคะ ดึงดูดความร่ำรวยมาให้แก่ผู้ปลูกนะคะ วันนี้แม่วีจะมา ปลูกนะคะ ต้นรวยไม่รู้เลิกนะคะพร้อมวิธีนะคะที่ทำให้ออกดอกตลอดปีนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวแม่วีจะหา ต้นสวยๆนะคะ นี่ต้นนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เอาตรงนี้ออกสักหน่อยนะคะ ใบเหลืองๆนะคะ แล้วก็เอาตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะโอ้ สวยจังเลยนะคะคุณผู้ชม เมื่อเราได้ต้นแล้วนะคะ เราก็นำไปล้างให้ สะอาดก่อนนะคะ แกะตรงนี้ออกก่อน แล้วเราก็มาเตรียมดินนะคะ ดินก็จะเป็นดินนะคะที่เราผสมไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็นำขุยมะพร้าวนะคะมาผสมอีกทีนะคะ เพื่อให้ดินร่วนซุยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะกาบมะพร้าวนะคะผสม แล้วแม่วีก็จะปลูก นี่เลยค่ะ ใน ตะกร้าพลาสติกนะคะ ตะกร้าที่แม่วีสานไว้นะคะ แม่วีสานไว้เยอะเลยนะคะ ก็เอาไว้ใส่ของมั่งนะคะพอดี คิดได้ก็เลยจะนำมาปลูกนะคะ เราก็ใส่ดินลงไปเลยค่ะ แล้วก็นำมาปลูกนะคะ ต้องปลูกลึกนะคะเราจะให้เห็น โขด ของต้นว่านรวยไม่รู้เลิกนะคะ ปลูกว่านรวยไม่รู้เลิกนะคะ สองต้นก็ยังจะโล่งๆนะคะคุณผู้ชม แม่วีก็เลยนำนี่ค่ะ ต้นว่านอีกชนิดหนึ่งนะคะ มาปลูกนะคะ กระถางของเราก็จะได้เต็มไปด้วยต้นไม้มงคลนะคะ ปลูกแล้วรวยให้โชคให้ลาภนะคะคุณผู้ชม แม่วีก็จะนำหินนะคะ มาโรยเลยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ พอใส่หินลงไปแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นสวนหย่อมในตะกร้าเล็กๆนะคะคุณผู้ชม แบบน่ารักน่ารักนะคะ ปลูกแล้วนะคะ เราก็จะต้องรดน้ำนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวช่วยนะคะ แม่วีก็จะใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็จะมีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 นะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นนะคะ เร่งรากบำรุงพืช ให้แข็งแรงสดชื่นนะคะ ใส่ไปแล้วเราก็คนเลยนะคะ แล้วเราก็รดเลยค่ะ วิธีนี้นะคะก็จะช่วย บำรุงต้นไม้นะคะ ให้เขาเจริญเติบโตนะคะ ให้เขาแข็งแรงนะคะ ออกดอกให้เราตลอดทั้งปีนะคะ อันนี้ก็รดได้เลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะออกดอกอีกนะคะ นี่ค่ะรดเลยค่ะ ต้นรวยไม่รู้เลิกนะคะ จะชอบ น้ำนะคะ ให้วางไว้ในที่แสงแดดรำไรนะคะ คุณผู้ชม รดน้ำทุกวันนะคะ วันละ1 ครั้งนะคะ ค่ะถ้าหากคุณผู้ชม รู้เคล็ดลับนะคะ ในการทำให้ออกดอกตลอดปีอย่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะได้ ต้นรวยไม่รู้เลิกนะคะ ไม้มงคล สวยๆนะคะ ในกระถางน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ